พลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองท้องถิ่นเตรียมเข้าตรวจศูนย์อบรมเยาวชนอุ้มผางหมู่สองตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากหลังตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดมีการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างบุกรุกที่สาธารณะและทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากลองอุ้มผางเป็นไปตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เบื้องต้นพบว่ามีการเข้าไปทำประโยชน์ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ไร่ และจากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยังพบว่ามีสภาพป่าสมบูรณ์ แต่เมื่อเทียบกับภาพถ่ายของกรมป่าไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าอยู่ในแนวเขตของป่าสงวนแห่งชาติแม่กลองอุ้มผาง จึงพบว่ามีการบุกรุกเข้าไปทำประโยชน์
ตอนแรกสองร้อยสี่สิบเก้าแต่ว่ามันลงเหลือร้อยแปดสิบหกครับผม